สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็แจ้งสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งมารับชมคลิปของทางช่องนะครับ SaranromCoinChannel นะครับเป็นช่องสำหรับเน้นรับซื้อเหรียญนะครับ รับซื้อเหรียญอะไร รับซื้อเหรียญหมุนเวียนนะครับอ่าเหรียญหมุนเวียนก็คือเหรียญที่ผลิตมาใช้หมุนเวียนนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูประมาณนี้นะครับ พวกเหรียญหมุนเวียนนี่นะครับ อันนี้ก็คือเหรียญหมุนเวียนนะครับ รับซื้อเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ ที่ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ ก็ สงสัยนะครับว่าหลายท่านสงสัยว่าซื้อไปทำไมนะครับ ผมซื้อไปขายนะครับ ผม ทำคลิปรับซื้อเหรียญนะครับ ผม ช่อง <coughs> SaranromCoinChannel นะครับ ขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งผมเป็นช่องที่รับซื้อเหรียญนะครับ ผมเป็นพ่อค้านะครับ รับซื้อเหรียญไปขาย แล้วก็ ขายหลาย ๆ ช่องทางนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คืออีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่ผมไปขายเหรียญนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชม เข้าไปติดตาม เข้าไปตรวจสอบราคาได้นะครับ มือใหม่อยากรู้ราคานะครับ มือใหม่อยากเริ่มเป็นพ่อค้านะครับ ท่านต้องรู้ราคาซื้อราคาขายนะครับ ก็สามารถไปรับชมแล้วก็ไปเรียนรู้กันได้นะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่ หาง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวขอให้คำนิยามว่าหาง่ายสักหน่อยนึงนะครับ เหรียญหาง่าย <coughs> คำนิยามของเหรียญหาง่ายของผมคืออะไรนะครับ ก็คือเหรียญที่ หาง่ายแล้วก็มีโอกาสพบเจอจริงๆนะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับ อาอาจจะมีบางคลิปที่ผมทำออกไปเหมือนผมทำรับซื้อเหรียญปีสี่หนึ่งแบบเนี้ย ผมขึ้นหน้าปกคลิปว่าเหรียญหาง่ายนะครับ ก็ อาจจะมีบางท่านมาคอมเมนต์บอกว่า ผมเปิดร้านยังไม่เคยเจอเลยนะครับ ก็ผมขอชี้แจงตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ว่าเหรียญหาง่ายในความหมายของผมในคำนิยามของผมก็คือ เหรียญที่ยังมีโอกาสพบเจอนะครับ ผมการันตีได้เลยนะครับว่าเหรียญสิบ บาทนะครับอ่ะเหรียญสิบ บาทปีสี่หนึ่งนะครับ หาง่ายกว่าเหรียญสิบ บาทธรรมดา ซึ่งเป็นพระเศียรตรงอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างง่ายๆของคำนิยามว่าหาง่ายนะครับ ก็คือเหรียญพวกนี้นะครับมีจำนวนการผลิตออกมาชัดเจนนะครับ เก้าแสน กว่าเหรียญนะครับ แต่ว่าเหรียญที่หายากในความหมายของผมก็คือเหรียญ Error Coin เหรียญพระเศียรตรงนะครับ ยกตัวอย่างเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เหรียญหมุนเวียนพระเศียรตรงจะหายากมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีช่องรับซื้อให้ราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ท่านลองวิเคราะห์ดูนะครับว่า ในชีวิตหนึ่ง ท่านเคยเจอมีโอกาสเจอเหรียญแบบนั้นได้กี่เหรียญ อ่าถ้าท่านเจอท่านมีโอกาสขายได้เงิน เงินพันเงินหมื่นเงินแสนแต่ถ้า ทั้งชีวิตท่านไม่เจอ ท่านก็ไม่มีโอกาสขายได้แล้วก็ได้กำไรนะครับแต่ว่ามุมมองของผมก็คือเหรียญตัวนี้ คือเหรียญหาง่ายกว่านะครับนี่นะครับสำหรับเหรียญปีสี่หนึ่ง ปีสามสี่นะครับก็หลายๆท่าน ก็เจอยากก็จริงอยู่นะครับแต่ก็มีหลายๆท่านนะครับเนี่ย ก็มีส่งมาขายกันแบบนี้นะครับมันอยู่ที่มุมมองอยู่ที่แบบ โอกาสของแต่ละคนนะครับอาจจะพูดว่าโชคชะตาหรือดวง ก็ประมาณนั้นก็ได้นะครับกับการเจอเหรียญพวกแบบนี้นะครับนี่นะครับก็มาพูดคุยเล็กๆน้อยๆนะครับกับคำนิยามของเหรียญหายากหรือหาง่ายนะครับก็ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับแล้วก็ สลาลมแปดแปดแปดนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ในกลุ่มที่ผมบอกว่า หาง่ายกว่าเหรียญพวก error coin พวกนู้นนะครับนี่นะครับก็นี่นะครับ เอายังมีเวลานะครับตอนแรกอ่ะผมจะมาพูดเรื่องเหรียญเหรียญพูดเรื่องเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญเรือหงส์นะครับที่มีสอบถามกันมาเยอะนะครับก็ พูดต่อเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอยกตัวนี้ออกก่อนนะครับก็เป็นการแนะนำช่องนิดๆหน่อยๆนะครับว่าสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับว่าช่องผม เป็นยังไงนะครับ รับซื้อเหรียญยังไงนะครับก็ก็มาทำความเข้าใจกันเรื่อยๆนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวมาดูเหรียญห้าบาทเรือหงส์กันดีกว่านะครับ เหรียญห้าบาทเรือหงส์นะครับ ตัวนี้นะครับก็ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับ ทั้งหมดจะมีปี สามสิบนะครับปีสามสิบแล้วก็ปีสามสิบเอ็ดนะครับที่พบเจอกันบ่อยๆนะครับแล้วก็ ก็มีข่าวออกมานะครับว่ามีปีสองเก้าด้วยนะครับ นี่นะครับถ้าปีสองเก้าก็ประมาณนี้นะครับดูที่ปีพศนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่าง เหรียญหนึ่งบาทให้ดูนะครับ นะครับอันนี้คือปีสองเก้าแต่เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับถ้าเป็นเรือหงส์ปีสองเก้านะครับก็มีร้านรับซื้อนะครับร้านใหญ่ๆรับซื้อกันหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะครับอันนี้คือผมก็ ฟันธงไม่ได้นะครับว่ามีหรือเปล่าเหรียญพวกนี้นะครับก็ <coughs> ก็เคยเห็นรูปภาพนิ่งแวบๆนะครับจาก อ่า Google หรืออะไรพวกนี้นะครับก็ก็ลองดูนะครับว่า มันมีโอกาสเจอหรือเปล่านะครับผมไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าไม่มีโอกาสเจอนะครับแต่ว่าผมขอไม่พูดถึงเหรียญเรือหงส์ปีสองเก้านะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญ เรือหงส์นะครับปีสามสิบแล้วก็ปีสามสิบเอ็ดที่ มีสอบถามกันมาเยอะนะครับว่ารับซื้อเท่าไหร่รับซื้อไหมนะครับ เหรียญตัวนี้ผมรับซื้อนะครับแต่ว่าไม่ใช่เหรียญตัวหลักๆนะครับเหมือนปีสามสิบเนี่ยจะสอบถามกันมาเยอะนะครับว่า SaranromCoinChannel รับซื้อไหม รับซื้อนะครับแต่ว่าไม่ใช่เหรียญตัวหลักๆนะครับผมรับซื้อเหรียญละไม่เกินสิบบาทนะครับนี่นะครับอยู่ราคานี้นะครับไม่เกินสิบบาท ปีสามสิบนะครับเนี่ยผมซื้อมาเยอะๆเป็นถุงแบบเนี้ยนะครับ ก็ตกเหรียญละสิบบาทนะครับจากจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับซึ่งผมหาซื้อได้อยู่ในกลุ่มซื้อขายในราคาเหรียญละสิบบาทนะครับซึ่งถ้าผมมารับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทหรือยี่สิบบาทนะครับหลายๆท่านบอกว่าทำไมไม่รับซื้อสิบห้าล่ะ ในกลุ่มเขาซื้อขายกันเหรียญละสิบห้าบาทนะครับ ผมขอแจ้งนิดนึงนะครับผมเป็นพ่อค้านะครับผมถ้าซื้อมาราคาสิบห้าบาทแล้วผมขายสิบห้าบาทนะครับ ผมจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผมจะเหนื่อยเปล่านะครับผมก็เลยเนี่ยรับซื้ออยู่ประมาณนี้นะครับเหรียญละสิบบาทนะครับก็ เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับขอเป็นช่องทางเลือกในการส่งเหรียญมาขายนะครับเพราะว่าเหรียญพวกเนี้ยปีสามสิบก็ยังพบเจออยู่ เยอะนะครับ ก็ยังพบเจอกันอยู่นะครับไม่ได้หายากเท่าปีสามสิบเอ็ดปีสามสิบเอ็ดราคารับซื้อจะอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับตามสภาพนะครับปีสามสิบเอ็ดนะครับส่วนปีสองเก้า อ่า SaranromCoinChannel ไม่ขอพูดถึงนะครับก็ อาจจะมีจริงก็ได้นะครับผมก็อ่าก็ก็ไม่ได้ทำคลิปรับซื้อนะครับแต่ว่าผมจะมาเน้นรับซื้อเหรียญที่หาง่ายมากกว่านะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับคลิปนี้ที่มาสอบถามกันแล้วก็มามาพูดคุยกันนะครับนี่นะครับอันนี้ก็ ปีสามสิบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ร้อยเหรียญนะครับก็ไม่แน่ใจว่ามี บี สามหนึ่ง แต่ว่าไม่น่าจะมีปนมานะครับเพราะว่า อ่าอันนี้ผมซื้อในกลุ่มซื้อขายนะครับ ได้มาในราคา ตกเหรียญละสิบบาทนะครับซึ่งผมก็ขายออกในราคาเหรียญละสิบห้าบาทนะครับตามคอนเซปต์ของผมนะครับซื้อมาขายไปนะครับอันนี้ก็เป็นมายกตัวอย่างเหรียญอีกหนึ่งชนิดนะครับที่มีสอบถามกันเข้ามาเยอะ <coughs> นะครับว่า รับซื้อหรือเปล่าก็รับซื้อนะครับแต่ว่า เพียงแค่ว่าไม่ใช่เหรียญตัวหลักๆที่รับซื้อเท่านั้นเองนะครับราคาก็ไม่ได้สูงนะครับเหรียญห้าบาทที่มีราคาสูงก็นี่นะครับปีสี่หกนะครับ นะครับปีสี่หกนะครับ แล้วก็ปีสี่สิบนะครับอันนี้คือเหรียญห้าบาท หมุนเวียนที่ยังยังพบเจออยู่แล้วก็มีราคานะครับ อันนี้เหรียญละสี่ร้อยนะครับเพื่อนๆ <coughs> นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาพูดคุยแล้วก็มา พยายามผมพยายามทำคลิปแบบ อธิบายนะครับผมนึกนึกอะไรได้ผมก็จะมาทำคลิปเก็บไว้นะครับคำถาม <coughs> คำถามที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามานะครับสอบถามกันเข้ามาเยอะผมบางทีผมไม่มีเวลา อาจจะตอบช้านะครับการทำคลิปอธิบายมันจะสื่อแล้วก็เข้าถึงเพื่อนๆได้เยอะกว่าแล้วก็อธิบายได้เข้าใจกว่านะครับรวมทั้งได้เห็นภาพประกอบด้วยนะครับก็อันนี้ จะให้ผมแกะไหมเนี่ย จะแกะให้ดูไหมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูก็ได้นะครับ ถุงนี้ อันนี้คือถุงที่ซื้อมานะครับ <coughs> หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ นี่นะครับ แต่เดี๋ยวแกะให้ดูตัดเลยนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะยังไงก็ต้องแบ่งขายอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ ยังพบเจออยู่เยอะนะครับ อันนี้คือปีสามศูนย์หมดเลยนะครับ ร้อยเหรียญนะครับ ก็เป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ สำหรับท่านที่จะเก็บนะครับ ก็ก็เก็บไว้ได้นะครับ เพราะว่าราคารับซื้อก็ไม่ได้สูงนะครับ ขาย <coughs> อาจจะได้กำไรแค่เหรียญละห้าบาทนะครับ เก็บไว้ในอนาคตนะครับ ซึ่งซึ่งมันก็หายากกว่าเหรียญหมุนเวียนปกตินะครับ ตัวนี้นี่นะครับ แต่ถ้าขายตอนนี้ก็ได้เหรียญละสิบบาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปขายเอง ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็อาจจะได้เหรียญละสิบห้าบาทนะครับ <coughs> นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ อันนี้ก็มีจองกันเข้ามาเยอะนะครับ บางคนก็จองสิบเหรียญยี่สิบเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมก็ <coughs> จะพยายามกระจายแบ่งปันกันไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ มารีวิวแล้วก็มาพูดคุยกับเหรียญที่สงสัยก็ผมจะพยายามมาทำคลิปตอบคำถามให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ